นี่คือหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงของมิจฉาชีพที่ออกอุบายหลอกขายสินค้าเลหลัง อ้างว่าเป็นของจากโรงงานนำมาขายในราคาที่ต่ำกว่าตามท้องตลาดทำให้เหยื่อหลงเชื่อสูญเงินไปแล้วหลายพันบาท
มาส่งเวลามาส่งก็ไม่เอารถมาเองไม่เอารถส่วนตัวมาก็ เอารถตุ๊กมา
เขามากี่คน
ก็คนเดียวแล้วก็เอาลูกเมียมาแล้วก็รถตุ๊กก็คือ เขาจะจ้างหรือเขาจะเป็นพวกกันเราไม่รู้ไง
เอามาทั้งหมดหลายลังเลยเหรอ
ก็แค่นี้แหละที่เห็นน่ะ แล้วก็รีบๆยกมาแล้วพอดีเราก็มีธุระจะไปเราก็ไม่ได้สนใจจะเปิดดูก็แค่นั้นน่ะ
เราซื้อไปกี่ลัง
14ไง ทั้งหมดน่ะ
โอ้เท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่
4,000 กว่าบาท
นอกจากฉลากสินค้าที่ติดมากับขวดแต่ละใบ รวมทั้งฝาที่ใช้ปิดปากขวดจะต่างยี่ห้อกันแล้ว เมื่อเทของเหลวข้างในออกมาดู ก็ปรากฏว่าสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในขวดนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงน้ำธรรมดา แถมยังมีสิ่งสกปรกและเศษตะกอนจำนวนมากแขวนลอยอยู่ในนั้น เชื่อว่าตำหนิและสิ่งแปลกปลอมที่เห็นอยู่นี้ น่าจะถูกจับผิดได้ไม่ยาก เกินความสามารถของใครหลายๆคน จึงยากที่จะเชื่อว่าของปลอมที่ถูกแปลงโฉมทำขึ้นมาแบบไร้ซึ่งความแนบเนียนอย่างนี้ จะหลอกให้เหยื่อหลงกลได้
มันถูกกว่าไงถูกกว่าตามร้านหน่อยหนึ่งไง แต่มันบอกว่ามาบริษัทเราก็เชื่อแล้วเราก็มีธุระรีบเราก็เลยไม่ได้เปิด พอเปิดแล้วก็เจอน้ำแล้วก็โทรศัพท์มันก็ปิด มันก็เหมือนใช้ซิมเติมเงินอย่างนั้นน่ะ มันอ้างว่ามันชื่อไอ้อ้นอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงถูกปะ